ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องสกินทีวีนะฮะ ก็วันนี้ผมจะไม่ค่อยพูดนะครับผมไม่สบาย โอเค คุณอยากรู้ไหมทำไมผมได้กลับบ้าน ผมได้กลับบ้านแต่9 โมงเพราะผมปวดหัวมากๆ จะไม่พูดแล้วครับก็แล้วกันที่เจ็บคอ แล้วผมรีวิวที่ก่อนอันนี้ เป็นที่หนังสือตรงนี้เป็นที่ เฟอร์นิเจอร์นะฮะ เดี๋ยว อันนี้เป็น KFC อันนี้เป็นดวงเพลงชิงทุน ตรงนี้ก็เป็นอัน ที่เปลี่ยนชุดของนักร้อง และตรงนี้ ห้ามใครผ่าน เพราะรู้ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูเลย นี่ อันนี้เป็นเวอร์ชัน beta นะฮะเป็น map เวอร์ชัน beta ที่ผมเพิ่งสร้าง ยังไม่ใช่ตัวเต็มมาเลยปิดเมืองไว้ก่อน แต่เมืองอีกเมืองนึงที่ผมจะสร้างแต่จะไม่ได้ปิดนะฮะ แต่เมืองนั้นอาจจะเป็นเมืองใหญ่หน่อยผมเลยปิดไว้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นรัง ที่สปริงบอร์ดนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เล่นสปริงบอร์ด ลองดู แล้วจะมีตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ เปลี่ยนเมืองเลยดีกว่า เมืองต่อไปนี่จะเป็นเมืองแห่งฮาโลวีนนะฮะ เดี๋ยวผมจะสร้างเสร็จจะได้เวลาตาย แต่เป็นเมืองที่ไม่มีใครกล้าเหยียบนะฮะ เมืองตรงนั้นก็จะเป็นเมืองแนวอนาคต เมืองนี้เป็นเมืองพอพูดสระอี ผมพูดไม่ได้นะฮะ ผมอยู่บนบ้านกับพระพุทธรูปเพราะผมกำลังสร้างบ้านใหม่ เอาไงกูไม่ได้สร้างหรอก ครอบครัวสร้าง ตรงนี้เป็นเมืองหนึ่งที่ต้องทำแต่ต้องขายก่อนแล้วค่อยมาจองบ้าน ผมจะสร้างที่บ้านให้จอง ดู เดี๋ยวต้องหาจองเอาเองนะฮะ ผมจะไม่จองให้ แต่ถ้ามีคนที่ว่า แบบที่คล้ายๆผม แบบสคิดทีวี สเกิร์ตทีวี สลิปทีวี พวกนี้ก็จะอันนั้นให้นะครับ ก็จะจองที่บ้านให้ แต่ที่บ้านพวกนี้จะเป็นที่บ้าน ยูทูบเบอร์พวกนี้ที่มันชื่อใครแต่ผู้ติดตามเท่าไหร่ก็ได้เลย ผมจะจองบ้านให้แบบ VIP นะฮะ เป็นอันเอาง่ายๆเป็นแบบคล้ายๆคุณส่วน แต่สปอนเซอร์ผมก็มีอยู่แล้วนะฮะ ก็คือช่อง PXHADES เขาเล่น Free Fire นะคะ ตอนนี้เขาหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เขาก็หายจากวงการ YouTube เพราะผมก็ไม่ค่อยเห็นเขา ลง YouTube สักเท่าไหร่ ไม่เขาก็หายจากการทำยูทูบเบอร์แล้ว แต่ก็ช่างเถอะ เพราะเขาเป็นอันสปอนเซอร์หุ้นส่วนกับผมนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ถ้าคนติดตามของผมครบ100 คนผมจะทำคลิป1 ชั่วโมงนะฮะ อย่ามาว่าผมโม้นะฮะมันจะทำคลิป1 ชั่วโมง แต่จะเป็นคลิปย้อนหลังที่ผมกำลังสร้าง เมืองนะฮะ เป็นคลิปย้อนหลังตอนที่ผมสร้างแรกๆเลย ผมเก็บไว้อยู่รอให้ถึง100 ซับ ถ้าอันนี้ผมถึง1,000 sub นะฮะ ผมจะเลิกเล่น MINECRAFT แล้วไปเล่น Free Fire นะฮะ ถ้าทุกคนช่วยกันติดตามผมให้มันถึง100 sub อะไรวะเนี่ย คุณจะไม่ได้รับข้อความ SMS โอ้ชิบหายแล้วเดี๋ยวผมมานะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Skizź ŢV เนี่ยครับ แล้วก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บกูไม่จุ๊บหรอกไอ้เหี้ย